ยังจำเสียงนี้กันได้ไหมเอ่ย แน่นอนว่าถ้าใครได้ยินหรือจำได้เนี่ยก็ต้องรู้ทันทีนะครับว่ารายการอะไรกำลังจะมา ใช่แล้วล่ะครับ รายการนี้ก็คือกระจกหกด้านนั่นเอง
อาหารไทยหลากหลายรสตามชาติพันธุ์และวัฒนธรรม
น้ำเสียงคุ้นหู นุ่ม ทุ้ม กังวานของคุณสุชาดีมณีวงศ์ที่มันได้กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำรายการกระจกหกด้าน สารคดีที่ยืนหยัดคู่ทีวีไทยมากว่า 40 ปี และยังเป็นรายการที่ทำเรตติ้งได้ถึง 4 เป็นเรตติ้งสูงที่สุดในกลุ่มรายการสารคดี ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีรายการใดทำลายสถิตินี้ลงไปได้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยดูรายการนี้เป็นสารคดีสั้นๆไม่เกิน 15 นาที แต่ได้หยิบยกเรื่องราวสิ่งของต่างๆมาบอกเล่าให้ความรู้ได้อย่างเต็มที่ แถมสุดท้ายตอนจบเนี่ยก็มีหักมุม เปรียบเปรยให้แง่คิด และแนวทางการประพฤติปฏิบัติตนตามแนวทางพระพุทธศาสนาอีกด้วย แล้ววันนี้เพลินดีมีตำนาน จะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูถึงจุดกำเนิดของรายการนี้กันหน่อยครับว่ามีที่มาอย่างไร และทำไมถึงได้กลายเป็นตำนานที่ผู้คนยังจดจำได้อยู่เสมอ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รายการกระจกหกด้านเป็นรายการโทรทัศน์ประเภทสารคดีสั้นเริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2526 โดยเริ่มแรกนั้นออกอากาศทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันอังคาร เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 15 นาทีก่อนที่จะย้ายเวลาออกอากาศมาเป็นวันพฤหัสบดีถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกา 15 นาทีถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีแล้วก็ย้ายอีกครั้งเป็นวันพุธถึงวันพฤหัสบดีเวลา 15 นาฬิกา 45 นาทีถึง 16 นาฬิกาแล้วก็ย้ายอีกครั้งไปเป็นวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกา 45 นาทีถึง 18 นาฬิกาก่อนที่ปัจจุบันจะย้ายเวลาออกอากาศไปเป็นวันเสาร์เวลา 16 นาฬิกา 15 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง 7 HD กระจกหกด้านถือเป็นรายการสารคดีที่มีระดับความนิยมสูงที่สุดและชื่อรายการกระจกหกด้านก็มาจากคำสอนของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่ว่าคนเราทุกวันนี้ดีแต่ส่องกระจกด้านหน้าแต่เพียงด้านเดียวให้เอากระจกหกด้านมาส่องเสียบ้างแล้วจะเห็นเองโดยสารคดีสั้นทุกตอนของรายการจะมีคุณสุชาดีมณีวงศ์เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตรายการรวมถึงรับหน้าที่บรรยายซึ่งก็คือน้ำเสียงที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีและมันก็กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำรายการที่ทำให้กระจกหกด้านนั้นยืนหยัดคู่ทีวีไทยมากว่า 40 ปี และขั้นตอนที่หนักหนาที่สุดในการผลิตรายการกระจกหกด้าน และก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้รายการนั้นอยู่คู่คนไทยมาได้ตลอดเลยก็คือ เรื่องของข้อมูลที่เป๊ะนั่นเองแหละครับ เพราะถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่พัฒนาก้าวหน้าไปมาก แต่ข้อมูลเชิงลึกจริงๆที่มาจากเว็บไซต์เพียงด้านเดียวนั้นเนี่ยย่อมไม่ใช่ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เนื่องจากตอนนั้นเว็บไซต์ต่างๆที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ไม่นานนัก อีกทั้งเว็บไซต์ก็อาจจะมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ดังนั้นการสืบค้นข้อมูลจากหอสมุด สารนุกรม รวมทั้งวิทยานิพนธ์ต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่เสมอแหละครับ และนอกจากข้อมูลที่แน่นและเป๊ะแล้วเนี่ยหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ทำให้คนรู้จักรายการกระจกหกด้านมากยิ่งขึ้นก็คือ การที่คุณสุชาดีเอารายการกระจกหกด้านไปเสนอช่อง 7 และเดิมที่คิดไว้ว่าจะทำอาทิตย์ละ1วัน กลับได้ทำ7วัน รวมถึงความโชคดีอีกอย่างก็คือ ช่วงนั้นพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่เป็นนายกรัฐมนตรีณขณะนั้น มีโครงการประหยัดไฟ ให้ปิดไฟตอน 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาและรายการกระจกหกด้านนั้นก็อยู่ก่อนปิดไฟพอดี ก็เลยทำให้คนดูรายการเยอะมากๆ และเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นอกจากนี้เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมปีพ.ศ. 2546 ก็ยังมีการเปิดเว็บไซต์ที่รวบรวมสารคดีที่ออกอากาศไปแล้ว โดยแบ่งเป็น 6 หมวดหมู่ได้แก่ ศิลปวัฒนธรรม ชีวิตและสิ่งแวดล้อม อาหารและโภชนาการ สุขภาพและวิทยาศาสตร์ บุคคลและสังคม รวมถึงปกิณกะสารคติ ก่อนที่ในปีพ.ศ. 2552 Channel YouTube กระจก 6 ด้านก็ได้ถือกำเนิดขึ้น และมีการรวบรวมคลิปรายการลงอยู่ในนั้นมากมาย ให้เราได้เข้าไปดูย้อนหลังกันได้นั่นเองครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ เพลงประกอบรายการที่เราคุ้นกันเป็นอย่างดี ซึ่งนับตั้งแต่รายการออกอากาศเป็นครั้งแรกมาจนถึงปัจจุบัน เพลงประกอบธีมเปิดของรายการก็คือเพลง Dancing Flame ของวง Manham Steamroller ก่อนที่ภายหลังนั้นจะมีการแต่งทำนองใหม่ โดยคุณนุภาพสวรรณตรัสนักแต่งเพลง และประธานเครือข่ายศิลปินเพื่อชีวิต มีการนำจังหวะแนวอินเดียมาใส่เพิ่มเติมเข้าไป และมีการเปลี่ยนแปลงภาพกราฟิกที่จะขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนรูปแบบของรายการในแต่ละช่วงนั่นเองครับ รายการกระจกหกด้านช่วงแรกนั้น จะเป็นรายการแฝงธรรมะทั้งหมด โดยเทปแรกมีชื่อตอนว่า สัจธรรมจากก้อนหิน เป็นภาพน้ำไหลจากก้อนหินแหลมคม ถูกน้ำไหลเซาะจนกลมกลิ้ง ถ่ายทำกันที่วังตะไคร้จังหวัดนครนายก ก่อนที่ต่อมาจะมีการจัดระบบใหม่ มีธีมของแต่ละวันก็คือ วันจันทร์จะเป็นเรื่องของวิชาการ วันอังคารเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม วันพุธเป็นเรื่องอาหารการกิน วันพฤหัสบดีเป็นเรื่องท่องเที่ยวทัศนาจร วันศุกร์เป็นความสวยงาม วันเสาร์เป็นอาหารและโภชนาการ ส่วนวันอาทิตย์เป็นสุขอนามัยและโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองครับ ทีนี้มาพูดถึงจุดเริ่มต้นของเสียงพากย์กันหน่อยนะครับ โดยคุณสุชาดีมณีวงศ์ผู้ผลิตรายการ และเจ้าของเสียงพากย์ในตำนานได้เล่าเอาไว้นะครับว่า แรกเริ่มเลย เสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิมเซียนพระชื่อดังณสมัยนั้น ได้มาติดต่อให้เราโฆษณาขายพระ ก็เลยบอกไปว่าที่นี่นั้นมีแต่ฟรีกับแพง และลองคิดราคาให้ไป ซึ่งเราก็มองว่าค่อนข้างแพง แต่สุดท้ายแล้วก็มีโฆษณาการท่องเที่ยวของททท.ให้ราคาถึง 6 หลัก ซึ่งจากนั้นก็เลยทำให้รู้ว่าราคาค่าจ้างพากย์เสียงค่อนข้างสูง ก็เลยต้องพากย์เสียงเองเพราะว่าฟรีนั่นเองครับ และในปัจจุบันก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารายการกระจกหกด้านนั้น ได้ตกมาเป็นของทายาทรุ่นที่ 2 โดยคุณอลงกรณ์จุฬารัตน์ในนามบริษัททริลเลียนแอนด์ทรีไลออนจำกัด และในวันที่ 28 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2558 รายการกระจกหกด้านก็ได้มีการเพิ่มรายการใหม่เข้ามา ในรูปแบบที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงภาพ เสียง และกราฟิกแบบทันสมัย เพื่อให้ได้สาระอีกส่วนหนึ่ง โดยใช้ชื่อว่ากระจกหกด้านบานใหม่ ส่วนคุณสุชาดีมณีวงศ์เจ้าของรายการและผู้ให้เสียงบรรยายสุดคลาสสิกเนี่ยก็หันไปรับบทบาทใหม่ในรายการชัยโยโอปาที่เป็นรายการทอล์กโชว์เล็กๆ สนุกๆ แต่แฝงไปด้วยสาระดีๆ ซึ่งก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง YouTube และ Facebook ของกระจกหกด้านได้เลยครับ และถึงแม้ว่ารายการกระจกหกด้านนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบออกไป อาจจะไม่คลาสสิกเหมือนเดิม แต่ไม่ว่าคุณจะดูรายการกระจกหกด้านครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เสียงทำนองดื้อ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 ที่แค่ฮัมทำนองเพียงนิดเดียว ผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยก็จะรู้ได้ทันทีนะครับว่าผมกำลังจะพูดถึงรายการอะไร และไม่แน่ว่าเพื่อนๆดูจบแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะอยากกินขนมทองหยิบทองหยอดและฝอยทองก็เป็นได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของรายการสุดคลาสสิกอย่างกระจกหกด้าน เพื่อนๆจำกันได้บ้างหรือเปล่า หรือชอบตอนไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ